สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูเทคนิคนะครับในการที่ทำการค้นหาสลิปนะครับ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นคือเมื่อโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ทำการบันทึกสลิปเราจะมีวิธีในการค้นหายังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง Rukby Variety ไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety นะครับดูเทคนิคนะครับ เมื่อเราเกิดปัญหา เมื่อเราทำการโอนเงินจ่ายบิลเครื่องมือถือเกิด memory เต็มนะครับกรณีว่าเราไปถ่ายรูปนะครับไปเซลฟี่มานะครับ แล้วคราวนี้ memory เต็มโดยเราก็ไม่ทราบใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนถ่ายเราก็ถ่ายรูปได้ปกติ แต่เมื่อเวลาเราโอนเงินปุ๊บเนี่ยตามปกติมันก็เคยบันทึกให้ปกติ แต่ว่าเที่ยวนี้ไม่บันทึกปกติครับ แล้วคราวนี้ผู้รับเงินปลายทางนะครับเขาต้องการอยากได้สลิปของเรานะครับ แล้วคราวนี้บังเอิญว่าเครื่องไม่บันทึกสลิปอ่ะแล้วเราจะค้นหายังไงล่ะคราวนี้ ขั้นแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราจะต้องไปทำการ เช็คนะครับว่าข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ memory โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยมันเต็มหรือไม่นะครับ ถ้าหากเต็มนะครับ เพื่อนๆก็ต้องพยายามที่จะลบ ข้อมูลบางส่วนออกนะครับ เพื่อให้ว่าง ครับขั้นตอนในการค้นหาสลิปนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราเข้าไปตรงแอปพลิเคชัน kplus ได้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าจอลักษณะแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เรามาตรงคำว่าธุรกรรมนะครับ ผมตรงนี้เลย ตรงที่เป็นคอลัมน์ด้านล่างนะครับ เนี่ยรูปเงินบาทเนี่ยครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วก็รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอบัญชีของเราอย่างนี้นะครับ ผมจากนั้นนะครับ เราก็มาค้นหานะครับ ตามฟังก์ชันได้เลยนะครับ ต้องการสลิปการโอนเงินใช่ไหมครับ เราก็มาค้นหาการโอนเงินนะครับ ผม ซึ่งการโอนเงิน การเติมเงิน การจ่ายบิลเนี่ย เพื่อนๆต้องต้องทราบก่อนนะครับ ว่าเราทำธุรกรรมอะไรนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชัน kplus เนี่ยเขาจะทำการแยกบิลหรืออ่าเป็นสลิปนะครับ แต่ละประเภทของที่เราได้ทำทำรายการนะครับบนแอปพลิเคชันนะครับ อย่างโอนเงินเราก็ต้องมาค้นหาคำว่าโอนเงินนะครับ เมื่อกดโอนเงินเข้าไปเพื่อนๆก็มาตรงคอลัมน์ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะเขียนว่าโอนเงินนะครับ แล้วก็มาทำรายการมาประวัตินะครับมาตรงคำว่าประวัตินี่เองนะครับ เมื่อประวัติเสร็จปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามันจะมีรายละเอียดการโอนเงินเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เรามาเลือกดูว่าเราทำธุรกรรมโอนเงิน แต่ว่าเครื่องไม่บันทึกสลิปในการโอนเงินนะครับ ก็มาเลือกนะครับว่ารายการไหนนะคะ อย่างเช่นผมจะเลือกรายการนี้ตัวอย่างเราก็กด ตรงนี้นะครับ ลูกศรที่ชี้ลงนะฮะตรงนี้กดมาเลยครับ และหลังจากนั้นเราก็กดคำว่าดูสลิปนะครับ เมื่อกดดูสลิปปุ๊บก็จะมีสลิปขึ้นมานะครับ ก็จะบอกชื่อผู้รับผู้โอนนะครับ แล้วก็จะแล้วก็รายละเอียดของสลิปนะครับ แล้วก็ทำการ บันทึกสลิปด้านล่าง หรือลักษณะคือจะแชร์อย่างนี้นะครับ ไปให้ผู้รับ ผู้ที่รับเงินปลายทางนะครับ ว่าเราได้ทำการโอนเงินไปแล้วนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการหาสลิปกรณีว่าเราโอนเงินนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะย้อนลงมานะ คราวนี้ที่ผมบอกแล้วว่า kplus เนี่ยเขาจะทำการแยกสลิปแต่ละประเภทแตกต่างกัน ถ้ากรณีว่าเราทำการจ่ายบิลล่ะคราวนี้เราก็ต้องมาดูการจ่ายบิลนะครับ ไม่ใช่ว่าไปดูสลิปการโอนเงินนะครับ เพราะว่าสลิปมันจะไม่รวมกัน นะครับ ผมเขาจะแยกต่างหากเลยนะครับ กดจ่ายบิลครับ พอจ่ายบิลนะครับเขาก็จะมีเหมือนกันครับ เห็นไหมจะมีการทำรายการแล้วก็มีประวัตินะครับ แล้วก็กดตรงประวัติครับ ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการจ่ายบิลขึ้นมา ซึ่งของผมจ่ายเป็นค่าขนส่งสินค้านะครับ แล้วก็กดเลื่อนลูกศรลงมาครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดดูสลิปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเจอสลิปขึ้นมาครับ ก็จะเป็นขั้นตอนเหมือนเดิมครับ ก็คืออาจจะทำการแชร์ไปให้ผู้ที่รับเงินปลายทางนะครับ หรือว่าบันทึกสลิปนะครับ ก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ครับผม ครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ